เฮ็ดง่ายๆแบบนี้เข้าไปชมในคลิปเลยครับ ต้นทุนศูนย์บาทครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่งครับ อันนี้คือ ขวดน้ำอัดลมครับ สองท่อ พี วี ซี ครับที่เหลือใส่ครับ สามมันก็ ท่อน้ำครับ แล้วก็ฝาเครื่องดื่มน้ำอัดลมแล้วก็ สายรัดครับเคเบิลไท อันดับแรกเขาก็ นี่ครับ เอา ท่อ พี วี ซี ใส่ ใส่ขวดน้ำอัดลมครับใส่ข้อขวดน้ำอัดลมแล้วก็เฮาก็ ตอกจักหน่อยครับ ตอกเข้าไปแน่นๆจักหน่อยครับ แน่นแล้วครับแน่นแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับ เขาตัดเขาตัดจักหน่อยครับตัดออกจาก ก็ว่าให้ให้มันเหลืออีกจากเส้นหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาบาน นี่ครับสายยางครับ ร่นจักหน่อยครับ ร่นแล้วมันจะยืดครับ สายแบบนี้ ร่นจักหน่อยครับ ถ้าเอา ร่นจักหน่อยครับ ร่นแล้วเราก็ค่อยๆยัดเข้าไปครับ อ่า มันนี่นะครับหรือ บ่มี บ่ต้องรัดก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ เรามาเจาะฝาครับ เรามาเจาะจากด้านในออกไปข้างนอกด้วยเข็มนะครับ เจาะไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ เข็มเดียวเจาะเจาะผมแนะนำเป็นเข็มน้อยๆนะครับน้อยๆครับเป็นน้อยๆครับ ถ้าเอาเข็มดวงใหญ่เจาะเดี๋ยวมันจะออกมาแบบ น้ำมันจะบ่เป็นฝอยครับ เจาะตามต้องการครับ นะประมาณนี้ครับ นี่ครับเจาะเรียบร้อยครับก็มาหมุนใส่ครับมาหมุนใส่ แบบนี้เลยครับ ไปลองใส่ก๊อกน้ำมั้งครับบัดนี้ ไปโชว์น้ำกันครับ ลองเปิดเบิ่งครับบัดนี้ โอ้ นะครับ จากบ่อกระจายมันก็สิกระจายแบบนี้ครับสามารถ เฮาใส่ก๊อกน้ำล้างถ้วยก็ได้ นะครับ ใส่ซิงค์ในครัวก็ได้ครับเฮาบ่ต้องไปเสียเงิน ซื้อหัวแบบนี้นะครับยี่สิบบาทสามสิบบาทนี่นะครับแบบนี้ ใช่ดีบ่ครับมา ถูกใจคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อครับเด้อ